แม็กกี้ เก็บภาพบรรยากาศโนนศิลาวันที่2ค่ะ แม็กกี้ก็ถึกอยู่ค่ะเพื่อนๆกรุ๊ปคลิป สองฝั่งนะคะให้ดูบรรยากาศสวยๆเลย อ้ายเราก็หยกโบกมือให้ อ้ายเราก็หาป่าหาอยู่หากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียแล้วค่ะพี่น้องฝั่งโน้นจ้าตัวใหญ่เวอร์ คุณยายนะคะยังสู้ขึ้นห่างสู่วัยรุ่นนะจ๊ะต้องยอม ความปังของคุณยายแข็งแรงเวอร์ โอ้ยยาย่าพี่ยาย่ายังคงทำแต้มได้ดีเยี่ยมนะคะ เอ้ยยาย่ามาเปลี่ยนบังตือกัน เร็วๆ ไหนบอกว่าจะเปลี่ยนที่ไง อย่าเชิดนะจ๊ะ เอาขาสะดุ้งน้องเอา นู่นค่ะ เบิ่งรถพี่น้องเอ้ย ค่ะ ถือบ่ พี่ยายาก็ยังคงทำแต้มได้นั่งถือหมองมือนี่พี่น้อง เอื้อยยาย่าตั้งถือหมองมือนี่นั่งคือทำแต้มน้ำมูเลย เมื่อวานนี่พี่ตองกับน้องแม็กถือดีครับ แม็กกี้ต่อเนื่อง หมู่บ้านนี่ป่าห้องอกเององเองอยู่ค่ะพี่น้องเอ้ยบอก วิวทิวทัศน์สวยๆ กับ ไม้ไม้มือนี่ก็อยู่ไม้มือนี่อยู่วันที่2แล้วเด้อค่ะอยู่โนนศิลาค่ะอยู่ต้นตาล2ต้นเนาะอยู่ดอนตะปูหลังโบสถ์เก่าสำหรับคนที่ผ่านไปผ่านมาที่เคยมาก็ต้องรู้จักที่มาหาป่าอยู่นี่เนาะ โบสถ์เก่าโนนศิลาจ้า ปวดมือ นกสะดึงบ่ถือป่าตะเกียง ถือแล้วเห็นบ่ โอ้ยมื้อนี้พี่ย่าถือดีดีเดี๋ยวสู่อยู่น้ำเลิงติเหรอ สอง โอ้ยขึ้นเรือไปแต่ย่านเทปตนี้ เป็นบ่ เต้นราคาทางนู่น
จังได จังซี่ก็ไปได้อยู่ คือจังมึงหัน
นุ่นเจ๊ช้างนะคะนางเอกมิวสิกช่องเราเหมือนกันนู่น ป่าเต้นหนาหนาเจ้ายาย ป่าเต้นหนาเจ้ายกแม่ ข้าตะเบิดเบิงผู้ชายเนาะ
ธรรมดาล่ะเนาะคำมา
ล่าเหยื่อในน้ำเจกู
ทั้งสอง
มีแต้ม
สองสาวค่ะฝั่งนู้นฟ้านะคะ
โอ้ยน้ำจริงขาว
ต่อเนื่องกับน้องสาวแม็กกี้ บรรยากาศสวยๆยามแลง
เปลี่ยนนั่น
มา
ได้เลยเฮลาค่าอยู่
มาอยู่กับคุณตาบ้างค่ะลุ้นกันละมุนละมุนกันไปเลย
โอ้ยที่นี่ก็ลดละ
เมื่อเนี้ยมาหลายบาท
ดุ้งนะมาว่าจะพ้น
ไม่โดดนะ
ไม่ยกอ่ะ
ไม่โดดนะ ไม่เน้นตัวเล็ก
ลด
อาจจะบิ๊กบิ๊กบ่
คัดไซส์ค่ะพี่ พอแล้วปลาบอก
อาจจะเจอพอเน้นตัวเล็กเป็นถึง3 เส้นนะ
มาถือป่าเริ่มเพื่อนกันเมื่อแล้วพี่น้อง ตายแล้วเจ๊ ไม่ วันนี้อยู่ใหม่นนศิลาค่ะ เจ๊ช้างยกโชว์หน่อย นู่นค่ะเจ๊สร้างเฮา เมื่อวานนี้นางเอาทีหนึ่งบาทละ5 โล 6 โลค่ะคนนี้คือปังสุด
ไอ้ ที่กินปีไก่ ไอ้บ่หลายคนไหนดิ มวยไงเหรอวะนี่ ว่า มวยก็พูดนี่แล้ว ไก่เนาะ
อุ้ยยกบุญวันบุญวันวันมันบัดเชิญเนาะพี่น้องเอ้ย จุยถูกตัวใหญ่อีกแล้ว คนเดียวเลยเนาะ ตายละ วันนี้นางกับคนเดียวนะยักษ์คนอื่นพักก่อน คอยดูนางจะได้วันละ10วันนี้นางจะได้ทีละ5 โล 6 โลนี่ยะ ทำต่อน้องสาวคนเล็กจ้ะแม็กกี้ ผลมีเสียงเพลงให้ฟังผมเด้ ฝั่งนี้คุณแม่ยกน้ำลึกมากนะคะแต่ก็ถูกดีอยู่เด้อ อันนี้คือยกธรรมชาติเด้อจ้าโนนศิลาน้ำไหลลงเขื่อนเนาะอันนี้บ่ได้ลงป่าเด้อค่ะ ปังแหม เสื้อส้มกันบ้างค่ะปังเวอร์ แก่แต่ยกเก่งเวอร์
เขาก็มีแรงตัวเนาะอันนี้
นี่สะดุ้งพี่ตองนะคะไม่ได้ยก
อันหนาป่ะ เป็นเรื่องไรสด ติดตามดิ น้องตองรักบ่
กระเทยลูกอีสานค่ะเปลี่ยนช่องค่ะช่องนี้ดีค่ะไปดูเลยค่ะมีแต่กระเทยหากินค่ะ
กระเทยลูกอีสานด้วยนะคะกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆทั้งหมดขอบคุณที่ติดตามค่ะ
เปิงเนาะ
ได้ไหม ยกโชว์ตัวใหญ่ๆ
โชว์
บรรยากาศสวยข้างนอกพี่น้องงามแฮง แหกวันข้างเล่าสวยๆ พุ่นผู้ใดถือป่าใหญ่พุ่น ป่าใหญ่ถืออยู่ข้างล่างพี่น้อง คุณยายค่ะยังถูกดีประจำค่ะยืนห้างสวยๆยิ่งกว่าวัยรุ่นยืนจ้า หันหน้าหันหลังแข่งกันจ้ะพี่น้อง เอาแม็กกี้ตัวใหญ่ๆฟาดก็ดู ป้าหยัง น้ำแตกน้ำแตนเนาะท่าน วันนี้รีบเก็บภาพนะคะส่วนใหญ่ปลามันจะถูกช่วงประมาณ5 ทุ่ม 6 ทุ่มแต่ว่าจะเก็บภาพบรรยากาศตอนแรงๆให้ตอนแรงๆก็จะถูกห่างๆจังสิล่ะ ถูกห่างๆจังสิล่ะ เบิ่งดาวห้าวดาวคนใหม่ยาย่าบุษดี ถูกทุกรอบเนาะ10 โลหรือยังนี่ ผุนพระได้ป่าสวายอยู่ข้างล่างครับพี่น้องเพิ่นถือ ผู้ใดได้ละเจ้ ไกลไปเราก็ลุยน้ำไปถ่ายภาพสวยๆมาให้ไม่ได้นะคะข้างล่างถูกปลาสวายใหญ่วะสัน พระอาทิตย์กำลังตกดินวิวสวยๆ ป่ากับว่าถือมือนี่ มันมือที่สองแล้วพี่น้อง โอ้ยายเมื่อวานนี่ได้พอแล้วจ้า จ้า
ไม่มีอะไรเลย
นี่ค่ะบรรยากาศภาพสวยๆโอเคเพื่อนๆเก็บภาพบรรยากาศของวันที่2อยู่โนนศิลานะคะทาหลังโบสถ์มาให้เบิง
ตาค้าง
กะบ่ค่อยถูกค่ะกะเช่นเดิมผู้ใดรอได้กะประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง
ฝาก เพื่อนเพื่อน ตามช่อง กระเทยลูกอีสานด้วยนะคะ
น่าจะถูกอยู่เนาะ โอเคค่ะสำหรับผู้ใดที่ชอบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามช่องอู้ตัวบอกใหญ่นะคะน้องแม็กกี้ฟาดสามจ้านางเอกช่อง
กดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆทั้งหมด ขอบคุณที่ติดตามค่ะ
อย่าลืมกดติดตามนะคะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาทุกคนไปแล้วสวัสดีค่ะ